สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เลาะริมชิมทางนะครับ ขอแนะนำตัวเองนะครับเผื่อเพื่อนๆอาจอยากรู้จักเลาะริมทางเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นคนง่ายๆสบายๆนะครับ ชอบธรรมชาติภูเขาเสียงเพลงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบต้นสับปะรดสีอย่างมาก ๆเลยครับ จนถึงลงทุนซื้อมาปลูกนะครับ แล้วก็ชอบเที่ยวชอบกินนะครับ แล้วก็ชอบไป ในที่ต่างๆที่ไม่เคยไปนะครับ เพื่อนๆว่าไงครับ อ่าพอจะรู้จักตัวตนของเลาะริมชิมทางหรือยังครับ อาจจะรู้จักเล็กๆน้อยๆนะครับ พออ่าให้เพื่อนๆรู้จักบ้างนะครับ ว่าเป็นใครเป็นคนอะไรเป็นคนจังหวัดนครพนมนะครับ แล้วก็ชอบปลูกต้นสับปะรดสี ชอบทำบุญนะครับ แล้วก็ ชอบเป็นครูนะครับ อยู่ที่นครพนมนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวมาแวะหาได้นะครับเลาะริมชิมทางทักมาได้ทางช่องนี้นะครับสวัสดีครับ